คงไม่มีใครปฏิเสธว่าการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า สร้างความเดือดร้อนไปทุกหย่อมย่าประชาชนต้องใช้ชีวิตบนความยากลำบาก ในส่วนของหมู่ที่ห้า ตำบลบางขมด อำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรีแห่งนี้ก็ได้มีมาตรการเพิ่มความเข้มงวดในหมู่บ้าน โดยได้รับความร่วมมือและการสนับสนุนจากหน่วยงานหลายๆภาคส่วน
ในส่วนของการรับมือของของหมู่เราก็คือให้ความรู้ในชุมชนเช้ามาคือพี่ต้องประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อก็คือจะประชาสัมพันธ์ทุกเช้าโดยมาตรการป้องกันตัวเองยังไงแล้วช่วยกันสอดส่องคนเข้าออกในหมู่บ้าน คือให้เข้า คิว อาร์ Code ทุกครั้งแล้วก็ช่วยช่วยกันเป็นหูเป็นตาว่ามีใครที่มีอาการหรือกลุ่มเสี่ยงก็ให้รีบแจ้งผู้ใหญ่ ความคาดหวังว่าจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมเมื่อไหร่ใช่ไหมคะในเรื่องของการบริหารจัดการด้านโควิดก็คือในส่วนของหมู่เรามีการล็อกดาวน์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดงานจัดการรวมตัวหรือว่างานบวชงานแต่งคือผู้ใหญ่สั่งล็อกล็อกทั้งหมดมีการบริหารจัดการโดยที่เราควบคุมในพื้นที่
ผลกระทบจากมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสทำให้ชาวบ้านที่นี่ขาดรายได้ส่งผลกระทบต่อปากท้องและเศรษฐกิจของชุมชน
ก็นอกเหนือจากการเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วก็คือทำเศรษฐกิจพอเพียงก็คือทำเกษตรสวนผสมตอนนี้ในหมู่บ้านมีการรองรับทางด้านการทำเกษตรปลอดสารพิษก็คือเราสามารถให้ความรู้ให้กับชาวบ้านได้ในส่วนนี้ก็ทำอยู่สามไร่แล้วก็เป็นสถานที่ ศึกษาดูงานทำมาตั้งแต่เริ่มเป็นผู้ใหญ่บ้าน ทุกเช้าถ้าตื่นเช้ามาก็จะเห็นชาวบ้านหิ้วผลผลิตของแต่ละหลังคาเรือนแล้วก็ไปรวมที่บ้านผู้ใหญ่ที่นี่จะรับรับซื้อผักปลอดสารพิษถ้าใครปลูกผักเศรษฐกิจพอเพียงโดยที่ปลอดสารพิษก็คือทางบ้านผู้ใหญ่จะรับแล้วแม่ผู้ใหญ่ก็จะหิ้วไปขายที่ตลาดก็คือร้านนี้จะรู้เลยว่าเป็นเศรษฐกิจพอเพียงจากหมู่ที่ห้าเป็นผลผลิตที่ปลอดสารพิษก็คือจะมีรายได้หลังจากที่เขาเหลือใช้ในครัวเรือนแล้วก็ถือว่าประสบผลสำเร็จค่ะ
การบำบัดทุกข์บำรุงสุขของผู้ใหญ่เมศิณีโพทองทำให้ลูกบ้านที่นี่มีความสุขในการดำรงชีวิต ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจพอเพียง การพึ่งพาตัวเองได้ในยามที่ต้องเผชิญปัญหาการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า
ก็อย่างที่ผู้ใหญ่ได้ทำศูนย์กะหรี่ปั๊บขึ้นมาทำให้เรา มีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็พึ่งพาตนเองได้ในหมู่เราในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจตกต่ำแล้วก็ทางด้านโควิด
วิสาหกิจชุมชนชุมชนแห่งนี้นะคะ มีความน่ารักก็คือเท่าที่พี่มองนะก็คือเขามีทั้งคนรุ่นเก่าและคนรุ่นใหม่นั้นคนรุ่นเก่าเขาจะก็จะมีประสบการณ์นะคะสามารถถ่ายทอดให้กับคนรุ่นใหม่ได้ส่วนคนรุ่นใหม่ก็สามารถนำเทคโนโลยีหรือความรู้ สมัยใหม่เนี่ยเข้ามาเพื่อปรับปรุง วิสาหกิจชุมชนให้ดียิ่งขึ้นอย่างเช่นการขายออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะ
คือเป็นคนรุ่นใหม่ค่ะที่เป็นผู้นำที่มีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็คิดไวทำไวนะคะแล้วก็ช่วยเหลือชาวบ้านได้อย่างทันทันทันเหตุการณ์แล้วก็ทันที
พอตลอดระยะสามปีที่ผมร่วมงานมาก็จะได้คลุกคลีกับผู้ใหญ่แต่ทางผู้ใหญ่เจี๊ยบเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งที่คือโทรหาเวลาไหน คือรับสายตลอดเวลาขอข้อมูลอันไหนขอความช่วยเหลืออะไรนะครับผู้ใหญ่เจี๊ยบพยายาม support เต็มที่
มันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นไหนเล่าให้พี่ฟังดิ
ผมมองว่าผู้ใหญ่เจี๊ยบเป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่เป็นผู้หญิงที่เก่งแกร่งและลุย
กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยเล็งเห็นถึงความสำคัญในการส่งเสริมผลักดันบุคลากรที่สร้างความดีให้กับสังคมมาอย่างต่อเนื่องเป็นนักปกครองที่มีหัวใจเข้มแข็งมีวิสัยทัศน์นำพาชุมชนให้ทันยุคสมัย
การทำงานของเราที่สะสมมาแล้วมันประสบผลสำเร็จโดยที่มันมีความการันตีคำว่าผู้ใหญ่บ้านแหนบทองคำหรือว่าผู้ใหญ่บ้านดีเด่นมันก็ที่สุดของการเป็น ผู้นำท้องที่แล้วค่ะ ไม่คาดคิดว่าความสามารถแล้วก็ผลงานของตัวเองจะโดดเด่นจะสามารถแข่งขันแล้วได้รับรางวัลเป็นที่หนึ่งของจังหวัดสระบุรีได้ค่ะก็เป็นความภาคภูมิใจเป็นเกียรติอย่างยิ่ง
กระชุ่มกระชวยกระฉับกระเฉง ยังแจ่มยังเจ๋งไม่เป็นสองรองใคร นี่พ่อกำนัน นี่ลุงผู้ใหญ่ ทุกคนมีไฟ หัวใจ ยังแกร่ง